The Amazing Little Circus
Amazing Little Circus สวัสดี ผมชื่อเค ผมเป็นเจ้าของบริษัทแห่งนี้ ผมจะทำให้พวกคุณหาประคังหัวใจเต้นสมองบีบ ใช่ไหมบับเบิ้ล
ใช่แล้วเคน
ไปเข้าโชว์กัน เค นี่เป็นหนึ่งในตัวละครใหม่ของนายหรือเปล่า ถ้าเป็นตัวละครใหม่ แล้วก็ต้องทำเพลงประกอบฉากใหม่อีกแล้วล่ะ
ฉันจะไม่ทำรอบนี้
เอ้ย ตอนแรกมีมนุษย์คนใหม่เข้ามาในอาณาจักรนี่แล้ว
ฉันจะถอดเฮดเซ็ตนี่ออกยังไง
ดึงมันดูสิ มันใช้ได้กับทุกคน
นี่ที่ไหน ฉันสวมเฮดเซ็ตประหลาด ฉันก็เข้ามาที่นี่ แล้วพวกคุณเป็นใคร พวกเรามาจากกลุ่มปฏิกิริยาลงมือก่อนเลย พวกเราตั้งใจจริงๆ เข้า นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ฮะ เดี๋ยวนะ
ฉันน่ะไม่เคยพูดหยาบหรอกนะ Little Circus น่ะ เป็นโลกที่สามารถสนุกได้ทุกเพศทุกวัย แต่ยกเว้นคำหยาบนะ
เดะ เดะ ไม่ตายอ่ะ ทางออก ที่นี่ไม่มีทางออกหรอกนะ เพราะว่า
ใช่ นี่ไม่มีทางออก
หุบปากเลยแจ็ค แต่แจ็คพูดถูก ที่นี่ไม่มีทางออก ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านใหม่ร่างกายใหม่ของเธอ บ้านใหม่เหรอ บ้านใหม่เหรอ ฉันไม่เข้าใจเลยอะ
ปกติมันที่นี่หลายปีแล้ว แต่คงไม่เท่ากับตาแก่กิงเกอร์ตรงนั้นหรอก มันเคยพูดถึงฉันหรือเปล่าเมื่อกี้อะ นั่นแหละคือเหตุผลที่เขากลายเป็นบ้า
<laughs> อ๋อ นี่คือความฝันสินะฉันแค่ต้องเล่นมันให้จบสินะ ฮะใช่ไหม
ตามใจเธอเลย
พวกเขาทำหน้ากากฉันพัง
ว่าแต่เคนฉันจะพา มนุษย์คนใหม่ไปทัวร์โรงละครก่อนแล้วกัน ที่นี่คือโรงละคร ซึ่งจะมีมินิกอล์ฟบอบอลแล้วก็จะมี ที่ สไลเดอร์และอีกมากมาย นี่คือสวนหย่อม เธออาจจะเล่นน้ำเพลิดเพลินไปกับทะเลสาบดิจิตอลเล่นรถไฟเหาะเรือสวนสนุกดิจิตอลกลางวันกลางคืน เธอเลือกมันได้เหมือนกับบุฟ เฟ่จักรวาล
นั่นคือ
ไม่นี่คือ The Void ฉันเองก็ไม่รู้ว่า มันมีอะไรอยู่ที่นี่บ้าง พวกเราจะอยู่ที่นี่กัน ฉันจะจับตาดูเธอด้วยดวงตาลับลอย
I love you K.
รีบไปกันก่อนที่พระจันทร์จะปึงปังกันดีกว่านะ กิน ต้องทำความสะอาดแล้วเดี๋ยวผมจัดการเองเจ้าเดี๋ยวผมจัดการเองเจ้านายแหละแหละเบะ ทำไปได้ไงกัน
เมื่อกี้ฉันเห็นมันคือทางออกใช่ไหม ใช่ไหม
เธอพูดถึงเรื่องอะไรกัน ถ้าที่นี่มีทางออกจริงพวกเราคงออกไปนานแล้วล่ะ
เธอพูดถึงอะไรกัน
ฉันรับรองได้เลยว่าที่นี่นะไม่มีเรื่องประตูทางออกอภิธิหารเลยนะ เธออาจไปตกอยู่กับโลกประสาทหลอนทางดิจิตอล เริ่มจากเรื่องคนดิ้นเธอเข้าสู่โลกดิจิตอลประสาทหลอนทางดิจิตอล เรามาเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่านะ เธอชื่อว่าอะไร
ฉันชื่อว่า บ้าเรื่องทำไมฉันจำชื่อตัวเองไม่ได้
ไม่มีใครได้เข้ามาในโลกดิจิตอลแล้วจำชื่อตัวเองได้เหรอ เรามาคิดเรื่องชื่อใหม่ของเธอกันดีกว่า
ชื่ออะไรก็ได้ฉันไม่ใส่ใจหรอก
ไม่เป็นไรเจ้าหนูชื่อใหม่ของเธอจะเป็นอะไรก็ได้ ใช่ที่ไม่หยาบ กายหรือลามกหรือ18+หรือไปด่าหรือทางอ้อมต่อผู้อื่น
ฉันไม่ใส่ใจหรอก
ออกมาแล้ว คิดยังไงกับชื่อ เจ้าผู้มัน คิดยังไงกับชื่อผมนี่
ได้ได้สิฉันเอาชื่อนี้
เราจะมีสมาชิกใหม่แล้ว ผมนี่ ไปหาเรื่องกับชมไปเถอะ เธอชอบความชมไหมแค่หลงความตาย ความร้องไห้ ความโศกเศร้า คิดเทวดาไหม ทำนี้เลยไอ้ปรสิตชั่ว นี่คือภารกิจในวันนี้นะผมนี่ ภารกิจในวันนี้คือ
อย่าเอาการผจญภัยในบ้านก็พอนะ
ฉันเลือกการผจญภัยที่เหมาะสมกับเธอนะ การผจญภัยในวันนี้คือ ตามหาความจริงของโกอิง The โกอิงนั้นเป็นศัตรูที่ชอบขโมยของ แล้วพวกมันหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ พวกมันโกดิ้งอะไร The โกอิงเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่ซนมาก พวกมันจะขโมยทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ด้านหน้ามันและพวกสัตว์โลกมันสังคมวันนี้มันจะขโมยสิ่งเหล่านี้ไปทำไมต้องหามันให้ได้ ไปละ
เขาจะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ อ๋อเทน่ะทำแบบนี้ไปเพื่อไม่ให้เราติดแต่หรือเป็นบ้านะเออฉันจะเอาคนจากนั้นไปไกลๆแล้วกันนะไม่ไม่ไม่คนก็ได้ช่วยด้วยไอ้เจ็บ
ฉันเบื่อหน่ายกับโซโม่ละโซโม่โดนพวกนี้
ฉันคิดว่าพวกเราควรไปหาคอสโมนะ
ไม่ต้องประการของฉันอ๋อฉันจะไม่ไปหาโคตรโม่เด็ดขาดฉันว่าสิ่งที่ทำไม่คุยกับโคตรโม่โคตรโม่หลงประตูทางออกเหมือนเธอนั้นทำนี่เธออาจจะเสียสติไปแล้วก็ได้นะ
อย่างนั้นนั่นก็แสดงว่าทางออกอาจจะมีอยู่จริง แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีอยู่จริงนั่นก็แสดงว่า
เธออาจจะเสียสติด้วยความเร็วสูงก็ได้
ฉันจะต้องไปถามเขาให้แน่ใจว่าประตูทางออกมีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้าไม่มีอยู่จริง อาจจะเป็นความฝันก็ได้นะ
เธอยังคิดยังเป็นความฝันอยู่อีกไหมล่ะ
เธอนายมองทางนี้ทำไมอะเจ๊
เปล่าไม่มีอะไรฉันแค่ชอบตอนที่เห็นคนนั้นมีความสุขฉันเริ่มจะหมดความอดทนกับพวกนี้แล้ว เธอ ฉัน ทอมนี่จะไปหาโคดโมส่วนไอ้คิงเกอร์กับไอ้หนูน้อยขี้แย ไปช่วยเหลือ
เจ๊ฉันขอขัดหน่อยนะไอ้ยังจับผู้สองคนนั้นจะดีเหรอ
ดีสิคนที่มีความอดทนสูงกับไอ้หนูน้อยขี้แยพวกเรารีบพวกเราเองก่อนที่จะเสียเวลากันเถอะ
ฉันทำหน้ากากพังมารอบแล้ว
จะทำให้ฉันตกใจนะซูโม่
ฉันคิดว่านะตอนนี้บรรดาพวกนี้จะเป็นห้องพักที่ทำให้เราสามารถของเกิดได้ ถ้าถึงในบรรดาห้องนี้ต้องมีห้องของเธอแหละ ทอมมี่นั่นไงห้องของเธอ ว่าแต่เคนให้เราทำภารกิจไปทำไมล่ะ ล่ะ ไงล่ะ ก็บอกอยู่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ทำภารกิจจะเป็นบ้าไม่ใช่เหรออ๋อถ้าหรอก เคนให้ภารกิจพวกเรามาเพื่อไม่ให้เราเป็นบ้าตามฉันบอกเลย แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเสียสติไปแล้วจะถึงจุดแตกหักแล้วหลังจากนั้นก็จะเกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นแล้วนั้นเราก็จะกลายเป็น สิ่งที่เรียกว่า นางพระ ธรรม ฉันเผลอพูดหลุดไปนิดนึงนะ นี่ไง ห้องของโค้ชโม่น่ะ โม่น่ะ ว่าแต่เขาล็อกประตูไว้หรือเปล่านะเดี๋ยวกูกินเรียกดีกว่า ตึงตึง
ทอมนี่นี่ ทอมนี่
ดูเหมือนเขาจะไม่ยอมเปิดประตูให้นะ
ไม่เป็นไรฉันมีกุญแจห้องเขา
แจ็คนายไม่ควรมีกุญแจห้องคนอื่นเหรอ
ฉันมีกุญแจของทุกคนในละแวกนี้ฉันลืมของบางสิ่งบางอย่างในห้องเธอด้วยนะ นั่นคือตะขาบนะ
แจ็คทำนี้ได้ไง แจ็ค
ฉันอาจจะพูดเล่นก็ได้ ฮะ
ตุ๊ดตุ๊ด
คอร์กี้ขอบคุณที่ดูแลมันนะ บ๊ายบาย
นี่ไงจุดแตกหักที่ฉันหมายถึงน่ะ ตอนนี้พวกเราต้องรีบไปหาเคบางทีอาจจะยังไม่สายเกินไปนะ พวกเรารีบไปก่อนดีกว่าเถอะ ตอนนี้รีบไปก่อน ทอมมี่หนีไปก่อนเลยไม่เป็นไร ตอนที่นายโทรมาฉันหามึง หนีไปก็ได้ยังรู้ว่าเธอไม่อยาก ช่วยดูว่า มัน sorry นะ ไปละเพ่นละ โอ้ เฮ้ นี่มันนางมาทำหรือเปล่าที่เราจะได้บอก เอ๊ะ ทำไมไม่ต้องไล่ตามด้วย เฮ้ย เดี๋ยวนะจุ๊บ รอดแล้ว แต่มือฉันติดกีบไปแล้วด้วยสิ ตอนนี้นะ วิ่งไปช่วย